แล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาเลยจ้ะ พิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาครับ <coughs> พิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาจ้ะ อาจารย์เต้ยถ้าได้12ล้าน <laughs> ไม่โมเมนต์12ล้านเลยพี่น้องนะครับนะทั้งบนทั้งล่างหมด <laughs> โมแมน12ล้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะบนล่างบ่ได้นะครับ12ล้านก็พอแล้วทุกคนเนาะเดี๋ยวค่อย ไปหาอีกนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาอีกนะ6ล้านก็พอแล้วนะครับ6ล้านก็ไม่รู้จะใช้ยังไงแล้วนะครับ ไม่รู้พี่น้องเนาะ นะครับ หยอกหยอกนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตกลับกล้องนะ หมัดเดียวนะครับหมัดเดียวสายด่วนนะทุกคน อัปเดตนิดนึงนะครับสำหรับแนวทางหมัดเดียวสายด่วนรัฐบาล ใครอยากเข้ากลุ่มนะครับจิ้มลิงก์ตรงนี้แล้วก็แจ้งเขาว่ามาจากอาจารย์เต้ยหรือมาจากคุณเต้ยนะครับจิ้มลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วแจ้งแอดมินว่ามาจากคุณเต้ยก็ได้ นะ แล้วเขาจะดึงเข้ากลุ่มนะครับดึงเข้ากลุ่มไปแล้วนะครับ ถ้าสายด่วนมาตอนไหน สายด่วนมาตอนไหนหมัดเดียวมาตอนไหน เดี๋ยวผม ส่งให้แอดมิน ดึงเข้ากลุ่มนะเดี๋ยวผมส่งให้แอดมินลงในกลุ่มให้เลยนะครับสำหรับสายด่วนงวดนี้เนาะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ติดตามตลอดจ้าขอบคุณครับ โอเคพี่น้องจ๋านะครับ ก็ <coughs> เสร็จละ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง หมัดเดียวสายด่วนนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วแจ้งว่ามาจาก คุณเต้ยนะครับ นะหมัดเดียวสายด่วนนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วแจ้งว่ามาจากคุณเต้ยนะเดี๋ยวเขาจะดึงเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวเขาจะดึงเข้ากลุ่มแล้วก็ เตรียมรับแนวทาง เตรียมรับแนวทางสายด่วนนะครับสายด่วนทุกคนนะสำหรับใครที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้ว ฟังทางนี้เด้อพี่น้องสำหรับผู้ใดที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วนะครับใจเย็นๆสายด่วนมีให้นะครับสายด่วนมีให้ แต่สายด่วนก็คือสายด่วนครับสายด่วนมันจะมาประมาณวันที่ ประมาณ 14-15 นะครับส่วนมากจะมาวันที่ 15 นะเดี๋ยวผมลงให้ครับ เดี๋ยวผมลงให้แน่นอนสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มแล้วสบายใจได้เลยนะ สายด่วนหมัดเดียว ลงให้ในกลุ่มได้แน่นอนทุกคนเลย ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีครับไม่ต้องสมัครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วเพิ่มเพื่อนแจ้งแอดมินดึงเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ พร้อมให้นะครับพร้อมโชว์ลอตเตอรี่ไปพร้อมๆกันครับ ใครได้ตัวไหนมานะครับ ใครได้ตัวไหนมาถ้าตรงกันกับของผมนะครับก็ขอให้ปังนะแต่สำหรับใครที่ได้มาแล้วนะครับไม่ตรงก็ไม่เป็นไรทุกคนเนาะเอาเป็นว่าถูกใจค่อยไปต่อนะครับถูกใจค่อยจัดนะครับไม่ถูกใจผ่านได้ตลอดนะ ครับไม่ถูกใจผ่านได้ตลอดไม่จำเป็นต้องแบบ ต้องเป๊ะนะครับ ถ้าเราไม่ชอบ ตัวนี้นะครับเอาตัวที่มันใกล้เคียงกันก็ได้นะ จิ้มลิงก์ด้านล่างครับแล้วก็แจ้งแอดมินว่ามาจากคุณเต้ยนะครับ มาจากอาจารย์เต้ยก็ได้นะ อันนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัวที่แบบดังที่สุดทุกคน อันนี้จะเป็นตัวที่แบบดังที่สุดนะ เป็นตัวนี้นะทุกคน สำหรับใครที่ติดตามผมมานานนะ ผมปล่อยไปแล้วนะครับ5995นะครับ5995นะทุกคน5995นะครับอันนี้จะเป็นชุดเนาะ ยังเหลืออีกหนึ่งคู่นะครับ เลขคู่นี้ผมปล่อยไปก่อนหน้านี้ประมาณ 3-4 วันแล้วนะครับ ประมาณ 3-4 วันนะเลขคู่นี้นะครับสำหรับเลขคู่นี้5995นะครับ ปล่อยไปก่อนหน้านี้ ประมาณ 3-4 วันแล้วเนาะถ้าใครได้มานะครับก็ ขอให้โชคดีครับแต่ถ้าใครยังไม่ได้นะ ก็ ลองหาดูครับ <laughs> เปิดเลยจ้าใจเต้นตึกๆนะครับออกก่อนเด้อฝนตกละ <laughs> โอเคจ้ะ5995ครับต่อไปครับผมอันนี้คือ เลขที่ผมชอบนะ เลขที่ผมชอบนะครับ อันนี้คือเลขที่ผมชอบนะครับถามว่าตามได้ไหมตามได้นะ เพราะว่าเลขชุดนี้นะครับเพราะว่าเลข เลขทุกตัวครับที่ผมโชว์ให้ทุกคนดูนะครับจะไปโผล่ในซองทุกตัวนะบอกเลยพี่น้องนะครับ ถ้าดูตรงนี้แล้วนะครับวันเปิดซอง ไม่ดูไม่เป็นไรเนาะนะครับแต่ก็สิพลาดเลขมัดเดียวไปอยู่ <laughs> นะครับ หายากครับโอ้ผมหาได้แล้วทุกคนนะ ยิ่งใกล้ถึงวันยิ่งจะหายากกว่านี้ทุกคนขนาดวันนี้ ยังหายากแล้วนะ ยิ่งใกล้ถึงวันยิ่งหายากกว่านี้นะผมบอกเลยตอนนี้ยังหาง่ายอยู่นะครับลองหาดู นะมันเป็นเลขที่แบบโคตรดังอ่ะดังแน่นอนครับ อ่ะต่อไปครับผมเป็นเลข นี้นะครับโอ้ปั่นเล่นไพ่พี่น้องเอ้ยนะครับ <laughs> บอกมีแล้วจ้านะครับ <laughs> จัดแต่เนิ่นๆแล้วค่ะ9559นะครับได้มา2ใบค่ะ นะ0110นะครับ0110จ้ะ ไม่ชอบผ่านได้นะทุกคน ความชอบเฉพาะบุคคลนะ ความชอบ เฉพาะบุคคลพี่น้อง ความมักเฉพาะบุคคลเด้อนะครับผู้ใดบ่มักเลื่อนผ่านได้ครับผม นะแต่ถ้ามาจริงๆนะครับแต่ว่าถ้ามาจริงๆนะครับ1001ครับ ผมบอกเลยพี่น้องจ้านะครับนะ ผมบอกเลยนะครับ นะต้องฉลองครับอันนี้แค่ส่วนที่ผมโชว์ได้เนี่ย ส่วนที่ผมโชว์ได้เนี่ยพี่น้องนะครับส่วนที่ไม่โชว์ก็มีนะ รวมกันเลยทีนี้บัดนี้ มาพี่น้อง ร่วมกันบัดนี้ อันนี้คือชุดรวมกันทั้งหมดนะครับ หาได้หานะครับหาได้หานะแต่สำหรับใครที่ หายังไม่ได้ไม่เป็นไรครับ งวดนี้ชอบ55ตามอยู่จ้า1001นะโอ้ผมบอกเลยนะครับเลข มันเป็นเลขที่แบบ คนเขาไม่ชอบเล่นกันน่ะ ถ้าตัวนี้มันหาซื้อไม่ได้ก็ไม่รู้จะเล่นตัวไหนแล้วครับ นะ แล้วผมคิดว่าไอ้เลข1001อ่ะ มันเป็นเลขที่แบบ เข้ากับงวดนี้มากที่สุดนะครับ แล้วก็มันเหมาะเจาะมันตรงกับเลขของผมด้วย นะมันตรงกับเลขของผมด้วยแล้วก็มัน จะว่ายังไงอะ จากการคำนวณนะครับมันก็มาจากการคำนวณด้วยนะครับจากเลขที่ผม จากเลขที่ผมชอบด้วยนั่นแหละนะครับ ถ้าอาจารย์ถูกมาเลี้ยงเด้อนะครับ แจกครับนะแจกผมบ่เลี้ยงแต่ผมขอแจกได้บ่ <laughs> นะ